อยู่ที่สถานีพิษณุโลกนะครับ ฝั่งหลังนู้นนะครับมี รถบพหนะครับหรือรถโบกี้ สัมภาระมีเครื่องห้ามล้อนะครับ โดยรถรุ่นนี้จะเป็นรถที่ออกแบบมา ใช้พ่วงกับรถสินค้า ซึ่งรถนี้นะครับจะต่างจากรถอื่นตรงที่ว่าเอา แค่บลตนะครับหรือ รถโบกี้บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์มาดัดแปลงนะครับ ใช้ห้ามล้อได้สองระบบนะครับทั้ง ลมอัดแล้วก็สุญญากาศ ใช้ได้ทั้งลมอัดแล้วก็ลมดูดนะฮะ เหมือนในอดีตนะครับเคย แผงด้านบนนะครับ ซูมอีกนิดนึงอะ แผงด้านบนนี้ก็ เคยติดแผงโซลาร์เซลล์ด้วยแต่เหมือนจะ ถูกรื้อออกไปแล้ว จอดคู่กับ อัสตอมหมายเลขสี่สามศูนย์แปดนะครับ รอไปทำขบวนรถสินค้าต่อไปครับ โดยแล้วก็วันนี้จะไว้พ่วงท้ายขบวนรถสินค้านะครับ เป็นที่ทำการของพนักงาน ที่จะช่วยดูแลขบวนด้านท้ายอีกชุดหนึ่งครับ